สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับมานำเสนอนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับหน้าโบราณนะครับเป็นเหรียญไข่นะครับหน้าโบราณนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม รุ่น ที่ระลึกหล่อหลวงพ่อโสธรหน้าโบราณนะครับจะทำการหล่อนะครับในวันที่ หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมให้ร่วมบุญบูชานะครับแบ่งปันกันในเพจนะครับพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ พุทธาภิเษกไปแล้วนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านไมตรีนะครับ ไตรติรานันท์นะครับมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับผมเพชรน้ำเอกแห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกงนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับวันนี้ก็พุทธาภิเษกไปเรียบร้อยนะครับท่านใดสนใจนะครับทักถามโทรมานะครับแบ่งปันจากทางเพจนะครับไม่ต้องกลัวโกงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า สอง นะครับ เอ พุทธศรัทธานะครับหรือแอดไลน์ดีนะครับผม A ตัวเล็กเลขแปด R ตัวเล็ก ไอ ดับเบิลยู อี นะครับผมยินดีรับใช้และบริการนะครับนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับผมของมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะจัดสร้างน้อยจริงๆนะครับจัดสร้างเพียง สองพัน เหรียญเท่านั้นครับตอนนี้นะครับ ที่วัดนะครับก็ ไม่มีให้จับจองบูชาแล้วนะครับเพราะว่าเปิดทำการให้บูชาหลังพุทธาภิเษกนะครับพี่น้องก็ทำการตัดกันมานะครับหมดแล้วนะครับผมนี่สวยงามมากนะครับเป็นโลหะเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับผม ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แบ่งปันวัตถุมงคลดีๆนะครับจากทางร้านนะครับพุทธศรัทธาบารมีนะครับผมขอบคุณครับ